สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt วันนี้ครับเรามาทำ quest ที่เมือง Comodo กันครับ ก็เริ่มจากวิธีการไปเลย quest นี้ครับจะเป็น quest ปลดล็อกบ้านที่เมือง Comodo ซึ่งไอ้บ้านพวกนี้จำเป็นมากๆเลยครับ เพราะว่าจะเพิ่ม status ให้เราอย่างเยอะเลยครับ แล้วก็มีพวกปลดสัตว์ขี่ใหม่ แล้วก็มีของที่จำเป็นอีกหลายอย่างเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็วิ่งตาม quest มาเลยครับ
克魔岛的海边
เมื่อมาถึงครับก็แน่นอนเลยเขาจะแนะนำเมืองให้เรารู้จัก
总是无穷海荡的于海岸边迎接大家的是热烈的游园会、
เมือง Comodo จะเป็นเกาะนะครับ อยู่ริมทะเลนี่เอง
花车巡游，
แล้วก็ทีนี้ครับ
以及如梦似幻的舞台演。
เราจะเริ่มทำ quest ที่สำคัญก่อนก็คือ quest ปลดล็อกบ้าน ตัวรับ quest จะอยู่กลางเมืองเลยครับ ลองมาคุยดู จะเห็นว่ามี quest ติดดาวขึ้น 2 อัน ให้ทำ2อันบนก่อนครับ จะเป็น quest สีทองแล้วก็ quest สีเขียว หลังจากรับ quest เสร็จครับ ก็ให้วิ่งตาม quest เลยครับ อันนี้ไม่ยาก ให้ทุกคนวิ่งตาม quest กันมาเลยนะครับ ผมจะแนะนำตัวรับ quest ให้แล้วก็ตัวส่ง quest ให้หลักๆ ที่เหลือเนี่ยครับทุกคนสามารถวิ่งตามทำ quest ได้เองเลย เพราะ quest เนี่ยยาวพอสมควรประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราจะไม่แนะนำบ้านกันพอดี <laughs> โอเคครับ เมื่อคุย quest จบครับ ในเบื้องต้นก็จะให้วิ่งมาด้านล่างครับ ก็ลองเปิดแผนที่ดูนะครับ โอเคครับ จากนั้นครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะมี 2 ส่วนด้วยกันที่สำคัญก็คือ 1 ครับ เป็นทางเข้า dungeon Comodo อันนี้เป็นดันที่เข้ามาใหม่ครับ ทุกคนต้องลงนะ เพราะว่า drop item สำคัญก็คือชุดเกราะโบราณ แล้วก็โล่โบราณครับ 2 ส่วนที่เข้ามาใหม่ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ แล้วก็เลเวลขั้นต่ำในการลงคือ 120 ครับ ทุกคนควรจะลงนะครับ 1 ครั้งต่อ
冒険者さん。
1 สัปดาห์ ตอนนี้มีแค่ระดับ Brave นะครับ
冒険者さん。
ระดับ Legend ยังไม่เข้ามา
コモロの伝説に興味があるの？
แค่ระดับ Brave นี่ก็หัวร้อนเลยครับบางที <laughs> โอเคครับ
冒険者さん。コモロの伝説に興味があるの？
แล้วตัวที่ผมกำลังคุย quest อยู่เนี่ย เป็นตัวปลดล็อก quest บ้านครับ ก็เรามาคุยกันเลยครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ยครับ ลองเปิดแผนที่ดู เขาจะให้เราวิ่งไปทางกลางเมืองครับ เราก็วิ่งไปเลย ตรงนี้ครับ เมื่อวิ่งมาคุย quest ครับ จากนั้นจะเป็นการตัดเป็น cutscene ของเนื้อเรื่องเกาะ Comodo ทีนี้ครับผมจะไม่บรรยายนะครับ ให้ทุกคนดูกันเอาเอง กินแรงผู้ชมบ้างครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวหลัง cutscene จบ เดี๋ยวเรามาบรรยายกันต่อครับ
はるか遠い昔、神々の時代のこと。収穫の女神シフは絵本を読み、涙を流しました。絵本に落ちた一粒の涙は、本の中に夢のような世界を生み出しました。シフはこの世界を幻想の都と名付けました。自分の髪の毛を一本使って幻想の女王オフィーリアを生み出し、彼女に都を守らせました。
しかし、ラグナロクの混乱の中で、この絵本はアースガルズから落ちてしまい、ミッドガルドにやってきました。まるで希望の流れ星のようにミッドガルドにやってきました。それ以来、幻想の都とコモドの運命は密接に絡み合っていきました。
โอเคครับ เมื่อ cutscene จบแล้วครับ เรามาเริ่ม quest กันต่อครับ ก็จะมีตัวเริ่ม quest อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับก็ทำ quest ไปเรื่อยๆครับ เดินตาม quest มาเลย ผมจะตัดมาตอนจบ quest เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปไล่ทำกันเอาเองครับ เดิน quest ไม่ยากครับ เมื่อส่ง quest ตอนจบ quest แล้วก็จะขึ้น cutscene มาแนะนำเมืองแบบนี้ครับ จากนั้นครับจะลองสังเกตดูว่าขึ้นว่านี่เลย chapter 1 ฟื้นตัวจากความหายนะสำเร็จครับ พอ quest สำเร็จแล้วเนี่ย ให้ลองกดเข้ามาดูครับ สังเกตว่าเราเริ่มตอนที่ 4 ครับ จะได้ตัวต่อประมาณ 3-4 ตัวก็จะเป็นอันว่าสำเร็จแล้วครับ จากนั้นครับให้มาทางด้านบนลองดูตาม map เลย แล้วมาคุย quest ด้านบนอีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อคุย quest กับตัวด้านบนเสร็จแล้ว เขาจะพาเราไปที่ map ถัดไป ซึ่ง map ถัดไปเนี่ยตอนเริ่มต้นจะยังไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อก จะ warp ไปก็ warp ไม่ได้ขึ้นสีทึบๆอยู่ เมื่อปลดล็อกแล้วครับจะมาที่ map นี้ ลองสังเกตดูครับจะมีบ้านสีทึบๆอยู่ ก็คือต้องปลดล็อกบ้านให้ครบทุกหลังนะครับ บ้านแต่ละหลังมีความสามารถแตกต่างกันออกไป เริ่มต้นครับรับ quest ที่ตัวนี้เลย quest ปลดล็อกบ้าน ให้ทุกคนเนี่ยทำตาม quest ไปจนจบ จากนั้นจะได้ปลดล็อกบ้านทีละหลังครับ แต่ละบ้านเนี่ยความสามารถแตกต่างกันออกไป ผมก็ข้ามมาเลยครับให้ดูตอนทำ quest ส่ง quest จบบ้านหลังที่ 4 บ้านหลังนี้ครับสำคัญมากๆเลย ก็คือจะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ใน map Comodo ให้เรา ลองมาดูกันเลยครับ ก็คือเนี่ยพอกดเข้ามาจะเห็นว่าจะมีแถบทึบๆเนี่ยให้หาแร่มาส่งครับ แร่ก็ได้จากการฟาร์มใน map Comodo นั่นเอง พอเราเอามาส่งเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดบ้าน ในแต่ละขั้นเนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ทั้งหมดครับ เพิ่มความสามารถของเราเพิ่มทั้ง Ignore Defense เพิ่มทั้งเลือด เพิ่มทั้ง damage ต้องอัพให้เต็มนะครับ ก็คล้ายๆกับ map ต้นไม้ที่เมืองเวสต์แลนด์ ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นการอัพอาวุธให้กับบ้านหลังอื่น จะมีบ้านอื่นครับที่เชื่อมต่อกับบ้านหลังนี้ด้วย คือถ้าเรากดอัพอาวุธเนี่ยบ้านหลังอื่นเนี่ยจะสามารถใช้ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ผมอัปเกรดบ้านไประดับหนึ่งแล้วครับ ลองกดเข้ามาดูกันเลยว่าอัพอะไรไปแล้วบ้าง ลองสังเกตฝั่งขวามือครับ จะเห็นว่าปลดล็อกไปทั้งหมดแล้ว อันนี้ครับผมเน้นตีบอสใน map Comodo ด้วย จะตีปลาหมึกครับ ก็เลยต้องอัพให้เต็มจะได้เก่งๆ <laughs> หมึกรอครับบอกเลยถ้าอัพเต็ม ส่วนทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นการปลดล็อก NPC ปลดล็อกอาวุธต่างๆนะครับ อาวุธที่ปลดล็อกในบ้านหลังนี้จะเอาไปใช้เป็นอาวุธในการหาของของบ้านหลังอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก่อนอื่นครับมาดูภาพรวมก่อน กดคำว่าคฤหาสน์เนี่ยลองสังเกตดูว่าจะมีเมนูขึ้นมา เราลองดูนะครับว่าเราปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง เป็นรายละเอียดของเรา นี่เลยแบบนี้ครับ ปลดล็อกเพิ่มความสามารถ ปลดล็อก NPC ต่างๆ แล้วก็มีพวกไอเทมทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือเนี่ยครับจะเป็นน่องไก่เป็นเห็ดเนี่ย อันนี้จะหาได้จากคฤหาสน์ที่ส่ง NPC ไปต่อสู้ คล้ายๆการส่งสัตว์เลี้ยงเลย เดี๋ยวผมพาไปดูครับ จะอยู่ตรงด้านล่างนี้ครับ เป็นคฤหาสน์ เดี๋ยวเราลองคุยกับนกตัวนี้ดูครับ จะเห็นว่ามี2เมนูเหมือนกัน อันทางขวามือเนี่ยให้เป็นการอัปเกรดจำนวนครั้งที่ออกไปต่อสู้ ส่วนอันทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ปลดล็อกแล้วที่เราสามารถไปต่อสู้ได้ ผมก็ลองไปต่อสู้มาแล้วครับ จะสังเกตเห็นว่ามีดาวดาวสีทองขึ้นอยู่ อันนี้คือถ้าเกิดเลือก NPC ที่มีดาวสีทอง แล้วก็อาวุธที่มีดาวสีทองเนี่ยครับ จะได้ของรางวัลสีทองเหมือนกัน ก็คือเป็นน่องไก่ ส่วน NPC เราก็ต้องปลดล็อกให้ครบทุกตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เห็ดอันนี้ครับเราไปเก็บได้จากการผ่านแผนที่เมื่อสักครู่ แล้วน่องไก่ก็กำลังจะไปกดรับของรางวัลให้ดูครับ ก็กดเข้าไปรับรางวัลกันเลย นี่ครับน่องไก่ก็จะอยู่ในคฤหาสน์ของเราเรียบร้อย การส่ง NPC ไปต่อสู้เนี่ยจำกัดจำนวนครั้งตามที่เราอัปเกรดนะครับ ส่งครั้งหนึ่งใช้เวลาเดินทาง 5 ชั่วโมง เราก็รอกดวันต่อไปเลยครับ ไม่ต้องไปรอมันเสียเวลา ก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้นะ โอเคครับ ลองไปดูบ้านหลังอื่นกันบ้าง ต่อมาครับ เป็นบ้านหลังนี้ หลังนี้ก็สำคัญนะ ผมยังปลดล็อกไม่ได้เลย ลองวิ่งมาดูข้างบนจะเห็นตัวขายของอยู่ กดเข้าไปดูเลยครับ เห็นว่าต้องใช้คล้ายๆต้นไม้ในการซื้อ หลังนี้จะขายเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ แล้วก็ให้พวกเงินให้พวกอุปกรณ์ต่างๆมากมายเลย มีของสวมใส่ มีเงิน มีสัตว์ขี่อันใหม่ ผมอยากได้มากเลยครับ น่ารักมากเลย แล้วก็มีดอกไม้ที่เอาไว้คราฟของแพงๆอะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนลงมาดูกันครับว่ามีอะไรขายกันบ้างในบ้านหลังนี้ นี่หนวด หมวกปลดล็อก status ก็มีครับ ลองใส่ดู นี่ครับเจ้าสัตว์ขี่ โอ้โห เป็นไก่เนาะ ไก่หรือนก นกแล้วกันครับ เอ๊ะ ลูกเจี๊ยบ <laughs> เอาเป็นว่าน่ารักครับ อยากได้ ลูกเจี๊ยบ ดูสิครับ ถือแครอทตัวมันโตมากเลยนะ <laughs> น่ารักดีครับเนี่ย ลองซูมดูใกล้ๆ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าปลดล็อกยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็บ้านหลังนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีดอกม่วงด้วยครับ เอาไว้ทำอาวุธแพงๆ ปลดสมุด ต่อมาครับ บ้านหลังสุดท้ายที่ผมปลดล็อกได้ก็คือหลังนี้ครับ หลังนี้จะเป็นบ้านขายของที่เราปลดล็อกเอาไว้แล้วบางส่วนครับ ลองเข้ามาดู ก็จะเหมือนบ้านหลังอื่นนะครับ มีให้อัปเกรดบ้านแล้วก็ปลดล็อกต่างๆ ส่วนของการขายของครับ นี่เลย มีข้าวปั้นขายด้วย ก็ต้องปลดล็อกไปครับ น่าจะมีของขายอีกเยอะเลย แล้วก็มีพวกที่เราปลดล็อกมาแล้ว ส่วนที่ใช้ซื้อเนี่ยครับ จะใช้คริสตัลสีน้ำเงินที่เราได้จากการส่งสัตว์เลี้ยง ส่ง NPC ไปลุยครับ นี่ครับ อันที่ยังไม่ปลดล็อกก็ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองซื้อโซฟาชุดนี้ให้ดูครับ ไปลองตั้งดูจะเป็นยังไง แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยมันไม่ได้บวก status อะไรเลยครับ อ่ะ ลองมาใช้กันดูครับ นี่เลยกดใช้เลยครับ พอกดใช้เสร็จเนี่ยเราก็จะหาพื้นที่วิ่งไปวางสิ่งก่อสร้างที่เขากำหนดครับ ก็คือเมืองเนี้ยสรุปโดยรวมทั้งเมืองเนี่ยเราจะเป็นคนสร้างทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้องฟาร์มของมาอัพบ้านต่างๆให้เต็ม รวมถึงสร้างสิ่งก่อสร้างทั้งหมดใน map ครับ น่าจะผ่าน quest ได้ผมว่านะ โอเคครับสำหรับ quest นี้ก็ผมทำให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดผมสร้างบ้านอีก 4 หลังเสร็จเนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะครับ ให้อัปเกรดบ้านเกี่ยวกับการต่อสู้ก่อน จะได้ฟาร์มของได้ง่ายครับ แล้วก็ต่อสู้บอสได้ง่ายด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนไปฟาร์มก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ